เริ่มหนาวมาอีกแล้วครับท่าน โชคดีที่ดวงตะเว็นกำลังจะขึ้นอีกแล้ว แต่ความหนาววันนี้ -4 แล้วครับ หนาวมาก แต่วันเสาร์ได้ข่าวว่าจะ -9 นะ หนาว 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 แม่คะนิ้ง ดูแม่คะนิ้งนะครับ เว้ย หนาวมาก หนาว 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 ถึงแม่คะนิ้งแล้ว วันนี้ลบ